090
090อะไรนะ
197
1090197นะครับ
3426
3426นะครับผมพี่แจ็คนะครับคุณพี่แจ็คนะครับ ติดต่อนานได้นะครับทั้งจุงทั้งดังเลยนะครับเอ้ย เป็นไงล่ะ หรือว่าจะเป็นลูกๆคนอื่นนะครับปอนภูวินเป็นไงล่ะโอ้โหมีหลายลูกมีลูกเยอะนะครับ นะครับ
ปวดหัว
ลูกค้าท่านไหนอยากจ้างนะครับจุงดังปอนภูวินนะครับเอาพ่อมีลูกคนอื่นไหมพ่อ
แล้วมีใครบ้างอ่ะคนนั้นถ่ายรูปละมีใครอีก
มี
มีใครอีก
มี น้ำตาลทิพย์นารีนะครับ
อ่ะ
พี่น้ำตาลนี่คนนี้แบบนางเอกเบอร์หนึ่งนะบอกเลย
อืม
เบอร์หนึ่งเลยที่สุดนะครับ นางเอกเบอร์หนึ่ง
อืม
ขายสวยอย่างเดียวนะครับ
อืม
บอกเลย
อืม
สวัสดีครับ Hi guys, it's long time to live. Yes sir, I just come out from like Versace event in the Paragon with my dad. Dad. Yo, how are you? I'm fine guys. สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไลฟ์สดนะและถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนไทยแต่ในไลฟ์สดเราไม่มีคนไทยนะ จริงๆนะพ่อเห็นไหม มีปะ พ่อ confirm ให้หน่อยว่ามันไม่มีภาษาไทยเลย
มีแต่น้อยเออมีแต่ภาษาอังกฤษจริง
นี่เขาบอกเขาจ้างเอ็ดเวิร์ดด้วย
อ๋อจ้าเอ็ดเวิร์ดน้องเอ็ดเวิร์ด
พ่อนี่พ่อผมบอกพ่อแล้วใช่ไหมว่าแบบพ่อแบบหางานอันนี้ให้หน่อยได้ไหม
ให้เอ็ดเวิร์ดเหรอ
แบบอาหารกบ
มันมี เขามีทำขาย
เขาไม่ทำไข่คือ
เขาทำการตลาดไหมเขาทำการตลาดไหม
ผมจะบอกว่า คือฮะ คือเพื่อกบใช่ไหม
อืม
โอ้กบขายได้นะ
ไม่หมายถึงว่า
คือกบผมอะคือแบบผิวพรรณดีมากเลยนะกบผมอะแบบ
อาหารกบอ่ะ อืม เออ
ไม่มีสิวอะบอกเลย
เอาไหมพ่อดูตัวหน่อย
<laughs> อ๋อเหรอพ่อต้องดูตัวก่อนปะ
ฮะ
พ่อต้องดูตัวก่อน
เออขอดูตัวหน่อย
แบบผิวแบบ สว่างเลยอะเหลืองๆ สวัสดีครับอ๋อนี่มีคนไทยมาแล้วนะครับสวัสดีครับทุกคน เธอสบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นสุขใจกับฉัน ชีวิตเธอเป็นอย่าง
ยังไง
คิดถึง อ้าย
บ้าง
บ่
โอ้โห
คิดถึงอ้ายบางบ่ ส่วนอ้ายก็คิดถึงเจ้าเจ้าเจ้านี่มันเหนือใช่ไหม ส่วนฉันก็คิดถึงเธออยู่ซ้ำๆก็หวังแค่เพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน อยากให้เธอ ยิ้มได้เหมือนเก่า เหมือนที่ เฮาหากัน คือต่างชาติจะคิดว่าเพราะมากแต่คนไทยงงแล้วนะ คนไทยงงแล้ว
ไหนบอกว่าไปถ่ายรายการวันนี้มาแล้วเดี๋ยวจะง่วงไง
ฮะ คือโอ้บอกไม่ได้ spoil ไม่ได้
รู้แล้วนะบอกว่าแค่ว่าไม่ได้บอกอะไรไงแต่ว่าไหนบอกว่าจะง่วงไงขึ้นรถน่าจะหลับ
อ๋อ อันเนี้ย ว่าอันนี้คือง่วงแล้วนะ คือผมไม่อยากง่วงเลยผมเลยแบบ ผมอยากแบบ ตื่นก็เลยไลฟ์สด <laughs> ครับผม Hi friends from Cambodia. Hi Hi 你好大家好大家好是大家好大家好นะครับ 你们可以叫我จง ชื่อจง的จงอาเฉินจงอาเฉินครับ หลังจากนี้นะครับใครจะเรียกผมยังไงก็ได้นะจงก็ได้ หรือว่า จะเรียกเฉินก็ได้นะเพราะผมเปลี่ยนชื่อได้ปะ มันทันไหม
ได้แล้วคนจำได้หมดแล้วเนาะ
เหรอ
เนาะ
พี่เฉินได้ไหมพี่เฉินผมรู้สึกว่ามันเท่ดีนะ เฉินนะ ถ้าคุณคิดว่าชื่อเฉินมันเท่ให้กดหนึ่ง You guys can call me like whatever you guys want. Like actually I have the alternative to choose. First one is Jung, second one is Chen. Chen. So you can call my name. Call my name. Mahal kita, mahal kita guys, mahal kita. โอเคครับทุกคนครับ ผมว่าเดี๋ยวรถก็หายติดละ กรุงเทพอะเนาะ
กรุงเทพเมืองสวรรค์
เมืองสวรรค์ <laughs> แต่จริงๆไม่พอ กรุงเทพเมืองสวรรค์ใช่ไหม
ใช่
โอเคครับ สวรรค์สุดๆ เนี่ยครับสำหรับคนที่ถามว่าแบบพี่จุงชื่ออะไรคะ ผมก็จะตอบว่าพี่จุงชื่อเฉินอ่ะ เห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมไปทำงานต่อนะครับทุกคนครับ จริงๆก็ไม่ทำงานหรอกเขาเรียกว่าอะไร
แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งในงาน
ส่วนหนึ่งในงานนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำงานก่อนนะครับทุกคนครับ ก็จะบอกว่าที่ถึงทุกคนมากๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะ ไม่ได้ลงรูปบ่อย ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ลงรูปบ่อย เอาหมายถึงแบบรูปที่ถ่ายใหม่อย่างเงี้ยพอเข้าใจไหม
อ๋อโอเคเข้าใจครับ
เพราะว่าผม ทำงานด้วยอะไรด้วยใช่ไหมก็เลยแบบไม่มีเวลาได้ออกไปถ่ายรูปสวยๆนะครับ
ไม่ก็15ไป
อะไรนะครับ
อ๋อหรือพักใช่ไหม
ใช่ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง คาด belt ก่อน
อยากให้ลูกดันออกไปเพราะว่าด้วย
โอเคครับ อะไรพ่อ
ดัน ดันกระจก
อ๋อ ดันออกกระจกใช่ไหมโอเคครับ ครับผมทุกคนครับ รถพ่อมัน automatic นะแบบ
มือเหมือนนวดล้วนๆเลย
เมนู <laughs> ครับผม
มือนวดล้วนๆเลย
บ๊ายบายนะครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย อ๋อ เมื่อกี้ผมจะบอกอะไรนะ
จะบอกอะไรอ่ะ
ผมจะบอกว่าถึงแม้ว่าช่วงนี้ผมจะไม่ลงโซเชียล แต่ผมก็จะพยายามโซเชียลบ่อยๆนะครับอย่างเงี้ย เอาไว้ว่าเจอกันครับทุกคนครับ เจอกัน บ๊ายบาย